นางเอกแต้วณฐพรควงหนุ่มน้อยแซมพฤฒิชัยเสิร์ฟความน่ารักดับแรงแค้นกับโมเมนต์พาเดทนั่งรถตุกๆท่องราตรีเยือนย่านอาหารอร่อยเยาวราชแบบสุดหวานทำหัวใจเก่งกาจปั่นป่วนขั้นสุด เบื้องหลังฉากนี้แต้วแซมเข้าฉากด้วย feeling นักท่องเที่ยว ถือโอกาสแวะร้านที่อยากกินกันอย่าง enjoy เป็นความสนุกที่ทั้งคู่ได้ improvise แถมได้พบปะแฟนๆไปในตัว เหมือนแพรใช้ความหวานพิฆาตจะสั่นสะเทือนถึงใครบ้างห้ามพลาดในแค้นค่ะ
เป็น moment กรุบกริบค่ะ ก็ joy ๆเลยค่ะกะว่าเออถ้ามันเผื่อมีอะไรน่ากินก็อาจจะแบบว่าแวะลงไปซื้อไปชิมกันนิดนึงตามสไตล์นักท่องเที่ยว
ก็ต้องให้พี่แต้วเขานำแล้วแหละครับ เพราะว่าผมจะไปเหยียบครั้งแรกในชีวิต
ก็ฝากฉากนี้ด้วยนะคะ จะเป็นฉากที่แบบเหมือนเราเป็นช่วง moment ที่ happy เนอะแต่ก็แบบมันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ สวัสดีครับ ชื่อพฤฒิชัยรวยภูพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแซมครับผม อายุ ยี่สิบ ปีครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วนส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับผม กำลังศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคม เอกการแสดงและการกำกับการแสดงเพื่อภาพยนตร์ เป็นคนเรียบร้อยครับผม เป็นคนที่แบบ energy positive ตลอดเวลาครับผม งานอดิเรกที่ชอบทำเหรอครับ ก็คือ ผมชอบสะสมหนังสือนิยายครับผม ก็เป็นคนอ่านนิยายด้วย แล้วก็ชอบสะสมมากๆ เล่นโฆษณา มี เอ็ม วี แล้วก็มีซีรีส์ เล่นละครเรื่องนี้ก็ผมอะครับไป cast กับทีมของพี่แอน เขาให้ cast ตอนแบบตอนคุยโทรศัพท์กับเหมือนแพรครับผมว่าแบบเออพี่อยู่ไหนอะอะไรอย่างงี้ทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเล่นไม่ได้ เพราะว่า เล่นการแสดงไม่เป็นแบบ การแสดงคือไม่ได้เลย
ฉากโดนสาดน้ำโดนพี่แพรจับอาบน้ำนั้นนะคะ เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ช่วง บอกก่อนว่า เพื่อฉากนี้ครับก็เลยเริ่มออกกำลังกายแล้วก็แบบเริ่มฟิตหุ่นแต่ว่ารู้สึกว่า ก็ยังบวมอยู่ดีก่อนเข้าฉากก็ต้องมีการปั๊มนะครับ
แล้วได้ดูตัวเองในทีวีตอนออกอากาศแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมไม่กล้าดูคือผมเปิดทีวีไว้นะแต่ว่าผมแบบปิดตาไว้แล้วก็แบบนั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็แบบเออ เมื่อไหร่จะผ่านไป <laughs> มันเขินมากครับก็เห็นใน Twitter ก็บอกว่าขาวมากห้องน้ำขาวมากนู่นนี่นั่นผมก็เลยรู้สึกว่าก็คงขาวจริงแหละ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่ได้เล่นคู่กับเบอร์ใหญ่ๆเยอะทั้งพี่แอฟพี่นายแล้วก็พี่แต้วเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆขอฝากละครแค้นไว้ด้วยนะครับผมเก่งกาจจะเป็นยังไงก็ รอติดตามในละครครับผม
หากว่าเธอเหนื่อยล้าซบลงมาตรงอกฉัน ไม่ว่าเจอเรื่องใดฉันก็พร้อมที่จะคอยป้องกันอ้อมกอดของฉันนั้นมันมีไว้เพียงแค่เพื่อเธอเท่านั้น